สวัสดีค่ะคุณตาเคนค่ะ
อ้าว
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีอ่ะ อ้าว
ค่ะสวัสดีค่ะตะเคียนค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณตาเคนเนาะค่ะงวดนี้เพิ่นสิฝันจังใดก็ให้ท่านผู้ชมมาเบิ่งมาฟังเอาน้ำกันเนาะค่ะกับความฝันของคุณตาเคนค่ะฝันจังไดคุณตา
อืม เดี๋ยวฝันเมื่อคืนนี่บ่ฝันแบบเก่ายังว่าฝันว่าไปตึกแหยังว่า
ค่ะ
อืมไปตึกแหจังไดไปอันอยู่สาเจ้าของนี่เกี่ยวกับสาคือเก่าเลย
อ๋อค่ะ
เกี่ยวกับน้องสา
เออน้องสา
ที่มีเต่าเนาะ
เออ
คุณตา
ไปตึกแหบาดนี่ตึกแหว่านลงไปเลยห้าวขึ้นมาถือกบ
โอ้มีกบพร้อม
เออ
ค่ะ
เพิ่นเพิ่นให้ปัญหาบ่จังได
ได้จักโตคุณตา
เดี๋ยวตัวเดียว
ได้กบตัวหนึ่ง
เออตัวบักใหญ่กบน่ะ
ค่ะ
อ้าบาดนี้พวกเขาก็ตึกอยู่เลาะข้างกันน่ะเออแต่ว่าจักเขาไล่บ่ไล่
อืม
ปรากฏว่าฟ้าตกฝนลงนี่นะ
ค่ะ
บาดก็ไปตึกแหได้กบตัวหนึ่งก็เลยขึ้นมาบาดเอาขึ้นมา มาบาดนี่ก็อีมันเสียโตไปนั่นอีไหมน่ะไปอยู่นำกันอยู่เฮียนนี่ล่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
เอออยู่อีไหมบาดนี่ก็อีออยู่นำกัน
ค่ะ
อู้ยอันเจ้าเอามาใส่ละกบเพิ่นว่าเอามาใส่ตึกเอาอยู่สาเฮาหั่นติล่ะว่า
ค่ะ
เฮ็ดกินกับพระเฮ็ดกินซะมันว่าผีกับคนบ่เข้ากันเนาะ
ค่ะค่ะ
อืมค่ะ
อืม
อืม
บ่กินได้กบมันว่า
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เออพากันเฮ็ดกินได้ล่ะมันว่าเออกูเฮ็ดกินแล้วมันบ่กินก็ได้ว่า
อืม
ค่ะ
อืมบ่อีนี่ตั้งแต่มันเป็นคนมันก็บ่ค่อยกินกบ
อืม
เขียดนี่
ค่ะ
<coughs> บาดแม่ได้เฮ็ดจั่งใดล่ะแม่ได้บ่จักแล้วแต่เจ้าสิเฮ็ดเพิ่นว่าเออเออขังไว้นี่ก่อนหั่นก็เลยว่า
ค่ะ
ค่ะ
บ่ทันได้เฮ็ด
ค่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะตึกมาตรสานี่ล่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
กบบ้านนี้ก็ลูกสาวแม่นบ่คุณตาก็เสียชีวิตเนาะ
เออ ลูกสาวอีมันเสียตัวไปนั่น
ค่ะบ้านนี้
มัน อยู่นำกันเบิดเพิ่นว่า
ก็มาอยู่นำกันเบิด
เออบ้านนี่กบนี่มันก็สิเป็นเก้าแหนี่เป็นเป็นหา
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ตาก็เป็นสี่บาด
ค่ะโอ้
ค่ะค่ะ
อืมไล่เบิ่งติล่ะ
ค่ะ คุณตาแปลได้ตัวนี้เนาะ
เออ เออ เออสิแปลให้เบิ่ง
ค่ะ
ค่ะ
บาดก็ห้าเก้าสี่เท่านั้นแหละ
อืม
เออ
ห้าเก้าสี่
เออคันเลขสามตัวเลย
ค่ะ
ค่ะ
เออแหก็ห้าบาดกบมันเป็นเก้าคือสิเก้าหนึ่งบ่กบตัวเดียว
ค่ะเดี๋ยวแต่คุณตา
เออ
ค่ะ
อัน
ค่ะ
อันสิไปตีใส่สามก็เก้าสี่
ค่ะ
ตัวนี้เพิ่นสิให้ปัญหาคือเก่าอีก
อืม
ให้ปัญหาคือ
แล้วว่ะ
ค่ะ
เก่าเนาะคุณตาเนาะ
คือเก่า
ค่ะ
เอาได้กับเขาคือเก่าเนาะ
เออเออ
ถ้าแปลเอาได้
คันคันแปลได้ก็ได้นะ
ค่ะ
ค่ะ
สองตัวคุณตาจะเอาตัวไหน
สองตัวนี่ก็สิอันห้อยสิวางไหนคิดว่าสามตัวเลยนะ
โอ
มักสาม
สามตัวเลย
้
โตเลย
คุณตาบ่
เออเออ
ค่ะค่ะค่ะ
บ่เอาสองคุณตานี่มักสามตัว
เออคันคัน
ค่ะ กะกะตัดเอาเองเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
เออก็ตัดเอาเตา
ค่ะตัดเอา
ตัดอันเอา
ตัดหน้าตัด
ค่ะ
คือ
หลัง
ค่ะตัด
ว่าแหมันก็หาแล้วแหน่ะ
หมุนเอาเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
บาดกบมันก็เก่า
ค่ะ
กบตัวหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
อืมบาดสิมาตีสาใส่ตัวบัดของตึกเอานี้นะสา
ค่ะ
อืมค่ะ
เออ
บ้านนี้หรือว่าคุณตาว่าศูนย์
คือคือเก้าหนึ่งบ่กบตัวเดียว
ค่ะ
เพิ่นให้
เก้าหนึ่งหรือว่า
ห้าเก้าหนึ่งบ่คือไปหั่นบ่ตัดสาออกนะ
อ๋อแล้วแต่คุณตาสิแปลเนาะค่ะสิ
เออ ฮะ
ค่ะ
เอาจังใด
อันสมมุติว่าเราตัดสาออกมันสิเป็นเก้าหนึ่งเด้อบัด
คุณคุณพ่อนี่ตีให้ เอฟ ซี แหน่คุณพ่อสิเอาตัวใดคันฝันแบบนี้
เดี๋ยว
เอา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 ที่
ตัดสาออก
คุณพ่อนี่มักที่สุดคุณตานี่มัก
อืม
อ่า
แห้ง
มักตัวใดกับ
เอาสามโตเขาก็แล้วแต่คุณตานะ
สามตัวก็ ห้าเก้าสี่แหล้ว
อืมคุณตามักห้าเก้า
อืมห้าเก้าสี่เนาะ
เออ
สี่ก็เอาห้าเก้าสี่เนาะค่ะเนาะ
ห้าเก้าสี่
ค่ะ
เออเพราะว่า
ค่ะ
บาดนี้ลูกสาวผู้เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วนี่ก็ยังเห็นอยู่เนาะ
เห็นเออมาจั่งใดสร้างเกี่ยวหยังวะ
เพิ่น เพิ่น
อืมค่ะ
เพิ่นอายุเท่าใดคุณพ่อ
จักจังว่า
บ่แน่เนาะ
ตอนมันเสียชีวิตไปนี่อายุของเพิ่นเท่าใดคะ
อาจ
จักก็คันบ่ถามแม่มันน่ะ
อ๋อเออ้
โอ จำบ่ได้เนาะเดี๋ยวสิ
จำบ่ได้
เออ
ไปถามคุณแม่หลังไมค์เนาะคุณพ่อเนาะ
เออเออ อืมตาม
แต่ว่าตัวเลขที่ตีให้นี่ก็คือห้าเก้าสี่
เออแล้วก็ห้าเก้าหนึ่ง
แล้วก็ห้าเก้าหนึ่ง
ค่ะ ห้าเก้า
เท่านี้ล่ะ
เนาะ
หนึ่งค่ะ
อื มค่ะ
อืม
หาเก้าสี่หาเก้าหนึ่งเนาะค่ะ
ฝัน
เออ
ฝันเมื่อคืนนั้นเลยบ่คุณพ่อ
ฝันเมื่อคืนนี่ยังว่า
อืม
อืม
แต่ว่า
บ้านเด็กที่คุณตานี่ก็สำคัญเพราะว่าได้เอามาเฮือนเนาะ
เออ
เท่าใดเนาะบ้านเลขที่
บ้านเลขที่
แต่ว่าเก่านี่มีแน่นอนละเก่านี่
ค่ะ
ค่ะบ้านเลขที่ของคุณตาตัวใด
บ้านเลขที่ก็ มันสิออกอยู่บ่เหรอบ้านเลขที่
ค่ะก็
เท่าใดคุณพ่อ
ฮะ
ตัวตัวใดค่ะ
เอาเอากันๆไว้แห
เอากันกัน
กัน
น่บ้านเลขที่
ไว้นะเพราะว่าได้เอาก
ไว้ค่ะ
<laughs>
บเอาหยังเขามาเฮือนนะหาเพิ่
เผื่อเอฟ ซี เพิ่นถามเนาะค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบสี่
นถาม
โอ
หนึ่ง
้ หนึ่งสองสี่เนาะค่ะเนาะ
สองสี่
อ่า
หนึ่งสองสี่
ค่ะ
กันไว้เนาะ
ฝันเมื่อคืน
ค่ะกันไว้
อ่า
แต่ว่าผู้ลูกสาวที่เสียชีวิตไปแล้วนั่นเพิ่นว่าในความฝันนั่นเพิ่นบ่กินกบ
อืม
เฮ็ดกินซาเจ้าเพิ่นว่าจั่งซี้บ่คุณพ่อ
อืม
อืม
โอ้
ค่ะ
คุณพ่อเนี่ย
แต่เป็นแต่เป็นคนก็บ่กิน
ปกตินี่เคยฝันเห็นเพิ่นบ่
อืม
หือ
อืม
พันเห็ดแล้วหล่นทีเดียว
เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วจักปีคุณตา
หือ
เพิ่นเสียชีวิตเหิงแล้วบ่
อายุบ่
เพิ่นตายเหิงแล้วบ่ว่าซั่นดอก
โดนแล้ว
ค่ะ
อืม
อืม
เหิงแล้ว
ตายหลายปีแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของตาเคนเนาะค่ะเนาะห้าเก้าสี่ค่ะห้าเก้าหนึ่งเนาะค่ะเนาะบ้านเลขที่หนึ่ สองสี่ ค่ะ ประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เป็นตัวเลขเป็นแนวทางความฝันที่คุณตาเคนหรือว่าคุณพ่อเคนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ฝันเห็นลูกสาวค่ะท่านผู้ชมที่เสียชีวิตไปหลายปีแล้วคุณพ่อเพิ่นว่า บ่เคยฝันเห็นจักเทื่อค่ะท่านผู้ชมอยู่ดีๆก็มาฝันเห็นว่าซั่น ฝันเห็นว่า นั่งอยู่เรือนค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อน่ะเพิ่นก็ไปตึกแห ไปตึกแหบาดนี่ได้กบค่ะได้กบตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็เลยตีเป็นตัวเลขห้าเก้าสี่ ห้าเก้าหนึ่งค่ะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ สำหรับตัวเลขและก็แนวทางความฝันของ คุณตาเคนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปจ่าป้อเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ถ้ายังบ่กดติดตามก็ขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางความฝันดีๆค่ะ คันมีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไส แอดกาสิไปติดตามมาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกอย่างค่ะท่านผู้ชมถือเลขรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะเนาะโชคดีกับตัวเลขของ คุณตาเคนค่ะ ห้าเก้าสี่ ห้าเก้าหนึ่ง ค่ะบ้านเลขที่ก็หนึ่งสองสี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ